สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีตุลนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่า คลิปนี้ฟังได้ทั้งลัคนาและราศี คลิปนี้จะไม่ได้ไล่ดาวนะคะ ตามภพต่างๆ แต่แอดมินจะสรุปแล้วมานั่งคุยกับคุณว่าครึ่งเดือนหลังคุณจะพบเจอเรื่องราวอะไรบ้าง ในครึ่งเดือนหลังเนี่ยมีดาวขยับย้ายอยู่2ดวง ก็คือดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธนะคะ เข้าไปประจำอยู่บนตำแหน่งบนกระดานดำที่แอดมินทำไว้ให้เลยเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมนะคะ พระอาทิตย์ก็จะเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนลาภะ เข้มแข็งเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภความสำเร็จ หรือว่าเพื่อนฝูงที่สนิทนำพาเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภมาให้ รวมถึงดาวเจ้าเรือนวินาศนะคะ หรือว่าดาวเจ้าเรือนสุภะเนี่ยเข้าไปสู่ภพเรือนวินาศ เจ้าชะตามีโอกาสนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ตั้งแต่ 20 สิงหาคมเป็นต้นไป มีโอกาสได้เดินทางไกล ไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่นะคะ มีโอกาสได้เก็บกระเป๋าแบบพลิกผันเดินทางไปแบบไม่คาดไม่ถึงนะคะ ก็คือเดินทางแบบลวกๆไปเลย อาจจะมีโอกาสที่จะต้องเดินทางแบบฉับพลันทันทีกระทันหันแบบนั้นก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้เวลาที่ดาววินาศเข้าสู่เรือนวินาศเนี่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังตั้งแต่ 20 สิงหาคมเป็นต้นไป เจ้าชะตาอาจจะได้พบหรือว่าได้เจอเกี่ยวกับเรื่องของคนที่คิดคดทรยศหักหลังหลบซ่อนซุกซ่อนนะคะ ไม่เปิดเผยตัวเอง ช่วงระยะเวลานี้คุณอาจจะพบเจอสิ่งเหล่านั้น ได้เห็นได้กระจ่างแจ้งนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ว่าเขาคิดกับคุณอย่างไรนะคะ แม้ว่าต่อหน้าจะเป็นคนที่ชื่นชมผลงาน หรือว่าชื่นชมรักใคร่แสดงออกว่าดีกับตัวคุณนะคะ แต่ตอนนี้เปิดเผยออกมานะคะ ตัวเจ้าชะตาเองในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย ดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณเป็นราชาโชค จริงๆเป็นราชาโชคมาตั้งแต่ต้นเดือนหรือว่าประมาณวันที่ 8 เพราะฉะนั้นในเดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่ชาวลัคนาและชาวราศีตุลนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของงานในแบบพลิกผันทันที ในแบบที่งงๆ ในแบบที่ว่าค้นพบในสิ่งที่ประสบความสำเร็จได้โดยที่แบบอาจจะกำลังทำอะไร อาจจะกำลังคิดอะไร อาจจะกำลังนึกอะไรอยู่นะคะ เพียงแต่ว่า ในระหว่างที่คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือมีช่องทางในการทำงานที่โดดเด่น คือเวลาที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ภพเรือนกัมมะเป็นราชาโชคอย่างเงี้ย เป็นราชาโชคที่แท้จริงในตำราของโหราศาสตร์ไทยที่แอดมินเรียนมาเลยนะคะ เพราะว่าราชาโชคต้องอยู่ในภพกรรมะ ภพกรรมะเป็นเรื่องของกรรม เป็นเรื่องของการกระทำ เป็นเรื่องของสิ่งที่คุณตั้งอกตั้งใจทำ หรือเป็นสิ่งที่คุณกำลังดำเนินไป เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ต้องบอกเลยว่า ครึ่งเดือนหลังมันมีความมั่นคง หรือมีการตัดสินใจในการคิดหรือการทำในช่องทางอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการลงมือทำของคุณ หรือสิ่งที่คุณเคยทำมา แล้วมองเห็นเส้นทางสู่ความสำเร็จ เส้นทางที่จะเจริญก้าวหน้ามั่นคง บางคนถ้ายิ่งถ้ารับราชการนะ แอดบอกเลยว่าเวลาที่ดาวราชาโชคอยู่อย่างนี้ หรือสอบเพื่อที่จะรับราชการเนี่ยคุณได้ เพราะว่ามันโดดเด่นนะคะ ดาวพระศุกร์ที่อยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยนะคะ บอกเลยว่ากัมมะและเป็นราศีกรกฎ ของชาวตุลเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่กอบโกยในเรื่องของการงาน เพียงแต่ว่ามันเล็งกับพระเสาร์ เพราะฉะนั้นในครึ่งเดือนหลังสิ่งที่ต้องระมัดระวังคืออาจจะเสียเรื่องของเงินทองไปกับการซ่อมแซมบ้านปรับปรุงบ้านซื้อบ้านซื้อรถนะคะ พันธุก็คือเรื่องของสินทรัพย์ที่มันขยับไม่ได้ หรือคุณยกไปไม่ได้ง่ายๆ รถยนต์ก็เช่นกัน คุณยกไม่ได้แน่นอน คุณต้องขับ คุณต้องเคลื่อนไป นั่นคือพันธุ คุณต้องขุดคุณต้องเหนื่อยในการที่จะยกย้ายมันนะคะ เพราะฉะนั้นพันธุก็คือเรื่องของญาติพี่น้อง ยกย้ายเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เรื่องของบ้านช่องห้องหอทรัพย์สินนะคะ ที่ดินรถลานะคะ เนี่ยคือพันธุ เพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ ไม่ว่าจะเสียไปเพื่อได้มา หรือเสียไปเพราะอีกฝ่ายเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเสียไปเพราะต้องซ่อมแซมบำรุงรักษา มันมีโอกาส เพราะฉะนั้นต้องแยกแยะว่าในระหว่างที่ดาวเป็นราชาโชคในเรื่องการงาน ก็โชคดีในเรื่องการงาน แต่ต้องขยับ แต่ต้องดูแลเกี่ยวกับเรือนพันธุ ก็ต้องดูแลเกี่ยวกับเรือนพันธุนะคะ ช่วงระยะเวลานี้นะ เจ้าชะตานะ แอดบอกนะคะ ไม่ว่าคุณจะประกอบกิจการงานใด คุณจะรุ่ง คุณจะเรืองคุณจะเกิดความประสบความสำเร็จ คุณจะเกิดความโดดเด่น คุณจะเกิดเรื่องของชื่อเสียง ที่มันดีขึ้นโด่งดังขึ้นนะคะ เจ้าชะตาในระยะเวลานี้นะ อาชีพการงานสร้างความเป็นปึกแผ่น สร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง โชคลาภความสำเร็จของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย ในครึ่งเดือนหลังนั้นโดดเด่นมาก สำหรับคนที่มาถามแอดมินว่า แอดแล้วถ้าเกิดว่าพระอาทิตย์เป็นกาลีจรแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ก็โชคลาภไม่มีไงคะ เหมือนแอดมินโชคลาภไม่มี มีความลำบาก มีความยากในการทำนะคะ เพื่อนฝูง ถ้าสมมุติว่าคนที่โชคลาภเขาดีอยู่ในตำแหน่งอื่น ไม่ใช่ทักษะเป็นกาลีนะคะ เพื่อนฝูงเขาก็จะพึ่งพาได้ เพื่อนสนิทก็จะนำพามาซึ่ง ความสำเร็จ ความดีงาม ความเจริญก้าวหน้า แต่คนที่มีพระอาทิตย์เป็นกาลี ก็จะโดนเพื่อนฝูงนินทา โดนเพื่อนฝูงขัดแข้งขัดขา ทำอะไรเพื่อนหรือว่าผู้คนหรือว่าคนสนิทก็ไม่ได้สนับสนุนอะไรคุณนะ คุณจะต้องเหนื่อยยากหรือว่าลำบากในเรื่องของการทำกิจการงานนั้นๆ ทีนี้เรื่องของการเงินบ้าง การเงินของชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยก็จะต้องบอกว่ายังคงโดดเด่น แต่ว่ามีรายจ่ายเยอะ เป็นรายจ่ายที่จะต้องขับเคลื่อนไปข้างหน้า เช่นรายจ่ายประจำทำอยู่แล้วนะคะ จ่ายหนี้จ่ายสินนะคะ จ่ายเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ จ่ายเรื่องของตัวเอง ช่วงระยะเวลานี้มีรายจ่ายเข้ามาคึกคักเหมือนกัน แต่เป็นรายจ่ายที่คุณควรจะต้องจ่ายและใส่ใจเหตุเพราะว่าดาวการเงินของคุณนั้นตกเรือนมรณะด้วยเช่นเดียวกัน การเงินตกมรณะ ดาวเจ้าเรือนปัตตานีตกมรณะ แสดงว่าเจ้าชะตามีโอกาสนะคะ ที่จะได้เงินทองกลับมาจากคู่ครองคนรักหรือว่าจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมลงทุนนะ สิ่งที่ต้องจ่ายก็ต้องจ่าย สิ่งที่จะได้รับก็ได้รับ เพราะว่ามันทั้งเป็นทั้งประแล้วก็เป็นทั้งราชาโชคถูกไหมคะ ทีนี้เวลาที่พระอังคารเป็นประและเป็นราชาโชคด้วยเนี่ย แอดก็จะต้องบอกว่า ถ้าในตามตำรานะ มันไม่ได้ถือว่าเป็นเสีย เพราะมาตรฐานความดีของราชาโชคก็จะให้ผลดีมากกว่าปกติ สมมุติว่าถ้าเกิดพระอังคารคุณไม่ได้อยู่ในเรือนมรณะ ไม่ได้อยู่ในราศีพฤษภนะ แล้วเป็นประนะ โอ้โห ค่าใช้จ่ายหนักหนากว่านี้ ตุลยังเงยหน้าไม่ขึ้นเลยนะ ไม่ปีนี้นะแทบจะไม่เงยหน้าอ้าปาก เอาเป็นว่าครึ่งเดือนหลังละกัน อย่าดูไกลนะ อย่าทำนายไกล เพราะฉะนั้นรายจ่ายที่ต้องจ่ายก็แอนอกรับ รายได้ก็จะเข้ามาเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนกัน คือหาเงินได้มาก บางคนอาจจะใช้คำว่าหลังแอน นะ ช่วงระยะเวลานี้รวมถึงปีนี้เป็นปีที่แอดบอกชาวลัคนาราศีตุลบ่อยๆใช่ไหมคะ ว่าเป็นปีแห่งการใช้หนี้ใช้สิน พฤหัสบดีเนี่ยเป็นเจ้าเรือนอริและเป็นเกษตราธิบดีนะคะ เขาแลกเรือนกับอะไรช่วงสิ้นเดือนหลังกลางเดือนหลังเนี่ยเขาแลกเรือนกับพระพุธ ด้วยนะคะ ไม่ใช่แลกเรือนเขาเรียกว่าอะไร เล็งกัน เป็นเกษตราธิบดีที่เล็งกันเดี๋ยวแอดชี้ให้ดู บางคนบอกว่านะคะเนี่ยนะคะ พฤหัสกับพระพุธ เล็งกันถูกไหมคะเวลาที่ดาวเล็งกันอย่างเงี้ยมันปรากฏว่า เจ้าชะตา ช่วงระยะเวลานี้นะ เป็นคนที่ จิตใจโลเลอะนะคะจิตใจโลเลจิตใจไม่แน่นอนช่วงระยะเวลานี้อยากจะทำอะไรก็ไม่ทำอยากจะไม่ทำอะไรก็ไปทำลองสังเกตตัวเองนะตั้งแต่20สิงหาคมเป็นต้นไปนะคะ แล้วดาว3ดวงที่อยู่ตรงข้ามลัคนาของคุณหรือในทางตำราที่แอดมินเรียนมาเนี่ย เวลาแอดมินเรียนมาเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าดาวในภพเรือนปัตตนินะคะเล็งลัคนาคุณ แต่แอดรวบทั้ง3ลัคนาที่อยู่ตรงข้ามไม่ว่าจะเป็นมรณะปัตตนิและอาริถือว่ากำลังเล็งดวงชะตาคุณอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นในครึ่งเดือนหลังของเจ้าชะตา ก็คือช่วงนี้จิตใจสับสนวุ่นวาย คำพูดคำจาก็ไม่ค่อยเพราะนะคะ เปลี่ยนใจเก่งช่วงระยะเวลานี้นะคะ แล้วก็ ชอบพลิกแพลงกฎระเบียบ เรียกว่า กฎมีไว้แหกอะนะคะ <laughs> แอดก็เป็นช่วงนี้นะคะพฤหัสอยู่ตรงข้ามลัคนาตัวเอง ความรู้ความสามารถที่มีเอาไว้แหก <laughs> เอาไว้แหกกฎ หรือเขาเรียกว่าเอาไว้พลิกแพลง เอาง่ายๆก็คือขี้โกงกว่าปกติ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งมั่นนะคะ ในจิตใจตัวเอง อย่าใช้ความรู้ความสามารถของเราเบียดเบียนคนอื่น หรือไปใช้สติปัญญาในทางที่ไม่ถูกต้อง พฤหัสเป็นอริก็จริงอะแต่มันอยู่ตรงข้ามลัคนาของชาวตุลถูกไหมคะ ส่วนพระอังคารที่อยู่ในเรือนมรณะ นะ ก็อยู่ตรงข้ามเหมือนกันสามภพเนี่ยสำหรับแอดมินถือว่าตรงข้าม เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้นอกจากจะมีความพลิกแพลงเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหา หรือเขาเรียกว่ามีกล <laughs> ฉลาดแกมโกงมากกว่าปกติแล้วเนี่ยยังเป็นคนที่บุ่มบ่ามขาดความรอบคอบในช่วงระยะเวลานี้ทำอะไรมักเรียกว่าสับเพ่าแหละนะคะทำอะไรเร็วเกินไป เพราะว่าพระอังคารก็อยู่ตรงข้ามลัคนา เพราะฉะนั้นครึ่งเดือนหลังเนี่ยเห็นไหมไม่เพลิน คลิปนี้ไม่เพลิน คลิปนี้จะต้องระมัดระวังในสิ่งที่แอดมินบอกนะคะ แล้วนะคะพระราหูเนี่ยเล็งตรงๆ พระราหูแม้จะเป็นเทวีโชคนะคะ เจ้าเรือนปุตตะ เข้าไปอยู่ในภพเรือนปัตตนิแสดงว่าทั้งลูกและครอบครัว ในช่วงระยะเวลานี้เขาค่อนข้างที่จะ พยายามทำบางสิ่งบางอย่างให้คุณ เกิดความสุขหรือความสงบแต่มันไม่ค่อยสงบไม่ค่อยลงตัวระยะเวลานี้อาจจะเกิดเรื่องวุ่นวายใจในลักษณะที่ดาวเล็งเนี่ยในช่วงระยะเวลานี้ตุล ช่วงระยะเวลานี้ของแอดมินคือครึ่งเดือนหลังนะ เราจะทายไปครึ่งเดือนหลังแต่ราหูเล็งเนี่ยจะต้องบอกว่าตลอดปีนี้ ตุลจะเป็นคนที่เปลี่ยนใจเก่งเหมือนที่แอดมินบอกอะคิดตรงนี้ไปทำตรงนั้นคิดตรงนั้นไปทำตรงนี้ใจอ่อนเวลาใครมาขอให้ทำนู่นทำนี่เปลี่ยนใจเก่งปากกับใจไม่ตรงกันนะรักเร็วเกลียดเร็วช่วงระยะเวลานี้มีความอ่อนไหว ในเรื่องของอารมณ์แล้วให้ระมัดระวังที่จะไปหลงไหลในสิ่งที่เหลวไหลนะคะไม่ว่าจะเป็นอบายมุขหรือผู้คนที่เข้ามาหลอกเข้ามาคดโกงนะคะเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้ต้อง ระวังตัวเองดาว3ดวงเรียงหน้ากันอยู่ตรงข้ามลัคนาตัวเองนะอันนี้คือสิ่งที่แอดมินสรุปรวมมาให้ ซึ่งมันสามารถพูดได้อย่างพฤหัสกับราหูเนี่ยพูดได้ตลอดปีเลย เป็นปีแห่งความเจ้าเล่ห์นะคะ ใช้ความรู้ความสามารถ พลิกแพลง อย่างเช่นไปทำงานสายอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่เอากระเป๋าเข้าไป ถือแก้วกาแฟเข้าไป แล้วบอกว่าเพิ่งไปซื้อกาแฟมาอะไรอย่างเงี้ยนะแอดยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ รวมถึงในช่วงระยะเวลานี้ก็จะเป็นคนที่แบบว่าปากกับใจไม่ค่อยตรงกัน อยากจะพูดเรื่องนี้ แต่ก็ไม่กล้าพูด หรือว่าไม่กล้าหักหาน้ำใจของคนอื่นเขาอะนะ กลายเป็นว่าจะต้องหวานอมขมกลืน หรือเรียกว่าหลงไหล ผู้คนที่เข้ามาแบบหวังประโยชน์จากคุณง่ายๆ เพราะฉะนั้นต้องทำจิตใจให้เข้มแข็งนะ ชาวตุลนะ ช่วงระยะเวลานี้นะ ตลอดทั้งปีเลยนะ พระราหูอยู่ตรงนี้นะคะ ในเรื่องของความรักบ้าง ความรักของชาวตุลนะคะ สำหรับคนโสดก่อนเลย คนโสดในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บางคนอาจจะตั้งหน้าตั้งตาทำงาน ความรักของคุณอาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้ แต่ถ้าจะพบเจอแอดมองว่าจะพบเจอคนที่แก่กว่านั่นแหละนะ เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ ความรักอาจจะขัดใจกับครอบครัว ญาติมิตรพี่น้องไม่ชอบคนนี้ แต่คุณรู้สึกปิ๊งคนนี้ก็ลองดูค่ะ สำหรับคนโสดมีคนเข้ามาแล้วก็แอดมินก็มองว่าเข้ามาค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องอาศัยระยะเวลาเนาะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย บางคนมีโอกาสแต่งงานไปนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาก็ได้ เพราะดาวเจ้าเรือนปัตตานีของคุณนั้นเป็นเกษตราธิบดีนะ คนมีคู่บ้าง คนมีคู่ในช่วงระยะเวลานี้จะรู้สึกเหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยนะคะ ทำงานจนไม่มีเวลาให้อีกฝ่าย ทำงานจนอีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยแคร์เขา หรือบางคนก็ต้องแยกกันอยู่นะคะ ไม่ได้อยู่ร่วมกันนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตานีเข้าสู่ภพเรือนมรณะนี่แปลว่า ต้อง อยู่กันคนละทิศละทางในช่วงเดือน2เดือนนี้นะคะ หรือมีโอกาสที่เจ้าชะตานะคะ บางคนความรักหอมหวานก็มีโอกาสที่จะเสียเงินเสียทองซื้อของขวัญซื้อของฝากให้กับคนรักของคุณ รวมถึงคนรักของคุณในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย ดาวเขาตกอยู่ในภพเรือนมรณะ หรือภพกระดุมพระของตัวเขาเอง เขามีโอกาสที่จะใช้เงินทอง ในระยะนี้มาก อาจจะซื้อของให้คุณ อาจจะซื้อของให้บุตรหลานนะคะ บริวารก็ได้ เป็นช่วงระยะเวลาที่อาจจะต้องเพ่งเล็งกันระหว่างคุณและคู่ครอง ต่างคนต่างใช้เงินเก่ง ในระยะเวลานี้ด้วยก็ได้ ช่วงครึ่งเดือนหลัง เรื่องเงินทองจะเป็นเรื่องของรายจ่ายนะคะ โชคลาภของชาวลัคนาราศีตุลครึ่งเดือนหลังนะคะ มาจากเพศตรงข้าม มาจากคู่ครองคนรัก มาจากผู้ร่วมงานที่เป็นเพศตรงข้าม มีโอกาสสูงเกี่ยวกับเรื่องของ การเล่นหุ้น การเล่นหวยนะ ซึ่งการลงทุนเกี่ยวกับการต่างประเทศ มีโอกาสที่จะได้รับตรงนั้นนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพก็ต้องระมัดระวัง เกี่ยวกับเรื่องของความอ้วน น้ำหนักตัวนะ เรื่องความดัน เรื่องเบาหวานนะ พระฤหัสอยู่ในเรือนอริ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการขยาย เรื่องหลอดเลือด เรื่องอะไรแบบนี้นะคะ รวมถึงให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุด้วย เพราะว่าดาวพระอังคารนั้นเคลื่อนเข้าสู่ภพเรือนมรณะตั้งแต่ประมาณ เดี๋ยวนะคะ พระอังคารนี้เคลื่อนเข้าสู่เรือนมรณะตั้งแต่วันที่ 9 สิงหาคม เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ เป็นการเดินทางของดวงดาวช่วงครึ่งเดือนหลัง อยากฟังแบบเต็มๆ ไล่ดาวไปทุกภพทุกลัคนา องศาวิธีการละเอียดยิบ เข้าไปในลิงก์ที่แอดมินทิ้งไว้ที่ด้านล่างของช่องนี้ ด้านล่างของคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นลัคนาและราศีตุลอย่างละเอียดในเดือนสิงหาคม เพียงแต่คลิปนี้สรุปให้ฟังกันง่ายๆ บางคนก็ขี้เกียจฟังการเดินทางของดาวไง แอดก็เลยทำให้ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ถ้าถามว่าทำไมมีแค่ครึ่งเดือน มันก็มีแค่ช่วงระยะเวลานี้แหละค่ะ เพราะว่าแอดได้ทำแบบเป็นโปรแกรมแล้วมันเต็มเดือนแล้ว ไม่สามารถจะมาแยกแบบครึ่งเดือนแรกครึ่งเดือนหลัง บางคนก็ไม่ชอบฟังคลิปแยกนะ บางคนชอบฟังคลิปยาว เอาเป็นว่ามีอะไรจะแนะนำแอดมินก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมแชร์คลิปให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ